สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องแอ้ม ชลธิชา เมษานี้พร้อมกันละไปน้อพี่น้อง พร้อมพบพ้อความสนุกสนานหน้าเวทีที่น้องแอ้ม ชลธิชาสิมอบให้ 13 14 15 เมษานี้พบกับแอ้ม ชลธิชานะคะ เล่นน้ำฟังเพลงกัน อยู่หม่องใดมาอัปเดตกันจ้า 13 เมษายน FC แฟนคลับ เตรียมโตพบพ้อความสนุกสนานหน้าเวที พบพ้อความน่ารักของน้องแอ้ม ชลธิชา อยู่ ณ วัดเทพราช ตำบลเทพราช อำเภอบ้านโพธิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาจ้า ส่วนวันที่ 14 เมษายน 2567 นะคะ ปักหมุดพบพ้อน้องอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ งานผ้าป่าเพื่อการศึกษา ณ โรงเรียนวัดโนนสำราญหนองเม็น ตำบลโนนสำราญ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เวลาที่น้องทำการแสดงและเอนเตอร์เทนพี่ๆ น้องๆ ก็คือเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา FC แฟนคลับที่อยู่ใกล้อยู่ไกลแถวนั้นไปให้กำลังใจน้อง ไปพบพ้อน้อง ไปถ่ายรูปเซลฟี่ ไปจับไม้จับมือ ไปสนุกสนานหน้าเวทีกับน้องกันได้นะคะ ส่วนวันที่ 15 เมษายน เล่นน้ำสงกรานต์ เล่นน้ำฟังเพลงกับน้องแอ้ม ชลธิชา ปักหมุดพิกัดจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง งานสรงน้ำดอนปู่ตา บ้านนาจำปา ตำบลนาจำปา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ เวลาที่น้องทำการแสดงกะเวลาดีดี เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ไปเล่นน้ำสงกรานต์ ไปฟังเพลงน้องแอ้ม ชลธิชา ไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันหลายๆ พี่น้อง สงกรานต์ไทยปีนี้เย็นชื่นฉ่ำใจ ไปพร้อมกับเสียงเพลงของน้องแอ้ม ไปพร้อมกับการเอนเตอร์เทนหน้าเวทีของน้องแอ้มนะคะ ไปพบไปพ้อพิกัดใด หม่องใด ไผอยู่ใกล้นะคะ ไปให้กำลังใจน้องหลายๆ กันจ้า ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมและร่วมติดตามน้องแอ้มไปพร้อมกันกับยายนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ